กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Channel Jedza Racing นะฮะ ทริปนี้ก็คือทริปเที่ยวเหนือของเรานะครับ ตอนนี้เราออกจากวัดภูบินมาเพื่อที่จะไปโค้งเลขสามนะทุกคน บรรยากาศข้างทางคือแบบสวยมากนะฮะ แล้วก็ได้ขึ้นไปดูจุดยังไงกางเต็นท์นะครับ ทางขึ้นไปออกจะออฟโรดนิดหน่อยนะ แต่ Super Cub เราก็ไปได้พร้อมสัมภาระนะ เสร็จจากตรงเนี้ยคือถ่ายวิวไม่ได้ถ่ายหรอก <laughs> ก็เลยออกมานะครับ ขับรถไปต่อก็ไปเจอที่โค้งตัวยูนะครับ ที่เป็นกระแสช่วงหนึ่งนะครับทุกคน
ครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาที่โค้งตัวยูนะฮะ I love คือโค้งเนี้ยประมาณปีสองปีที่แล้วเนี่ย ตอนนั้นคนยังไม่รู้จักก็เป็นโค้งโค้งหนึ่งนะ แต่ตอนนี้คนรู้จักเยอะแล้วมันก็จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่อีกจุดหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านแวะมาเที่ยวนะ เฮ้ย ยังไม่ถึงเลยโค้งเลขสามเดี๋ยวไปกันต่อ ไป
จากนั้นเราก็เดินทางไปกันต่อถึงโค้งเลขสามนะครับ ที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดน่านอีกที่หนึ่งนะครับ พอมาถึงก็โอ้โห คิดไว้แล้วว่านักท่องเที่ยวต้องเยอะมากแน่ๆครับ เยอะจนจอดถ่ายรูปแล้วมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ ผมว่านะ แต่ก็ยังถ่ายเพราะว่าเหมือนว่าเป็นลายเซ็นว่าเรามาถึงแล้วนะครับ นี่รูปสวยๆ เดินทางมาต่อเรื่อยๆก็ถึงที่โค้งพับผ้าครับ วิวนี้คือเราเคยเอาเจ้าโรนินมาแล้วครับ หกห้าศูนย์ อาร์ ของช่องเรานั่นเองนะ เอามาจอดถ่ายตรงเนี้ย ตอนนั้นมุมตรงเนี้ยยังไม่เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นแค่โค้งเล็กๆ ตอนนี้ขยายไหลทางให้แล้วนะครับ วิวสวยมากเหมือนเดิมเลย และยิ่งเขาทำเป็นที่ท่องเที่ยวแบบเนี้ย ผมว่าแม่งยิ่งดีนะครับ ต่อไปที่นี่จะเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งที่ใครๆหลายคนก็ต้องมาถ้ามาน่านนะ สวยมาก หลังจากที่เราเดินทางมาจากโค้งเลขสามนะครับ ก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านสปันนะครับ โอ้โห มาถึงนี่ ผู้คนค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ ยิ่งตรงสะพานโอโซนด้วยแล้วนะทุกคน เพราะมีถนนคนเดินนะครับที่นี่ หมู่บ้านสปันเนี่ยถือว่าเป็นหมายหลัก ของคนกรุงเทพอย่างเราเลยนะครับ ที่มาจังหวัดน่านเนี่ยก็ต้องมาแวะที่นี่นะครับ เพราะมีธรรมชาติที่สวยนะครับ แล้วก็ภูเขาที่แบบ สุดลูกหูลูกตาเลยนะ เสร็จจาก เราขับรถตรงนี้ไปนะฮะ ทีนี้ก็จะเป็นการขึ้นเขาแล้ว แล้วเราก็เอาเจ้า Super Cub ร้อยสิบเนี่ย ดันเนิน ที่ฟ้าใกล้จะมืดแล้วเนี่ยทุกคนดูดิโคตรเดือดเลย ทางขึ้นบ้านห้วยหมีนี่ผมทำเป็น อี พี แยกไว้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาแปะไว้ให้ดูนะครับว่ามันขึ้นยากไหมตอนกลางคืนเนี่ย เพราะว่าเวลามันถึง สิบห้า นาทีนะ ก็เลยแยกไปอีก อี พี หนึ่งนะครับทุกคน ไปเจอกันข้างบนเลยครับ
อืม จริงดิให้เราลงมา
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่ห้วยหมีแล้วนะครับ เป็นจุดกางเต็นท์ที่ห้วยหมีเนี่ยมีห้องน้ำให้บริการนะครับ วันนี้ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะ เพราะว่าใกล้ถึงปีใหม่แล้ว แล้วตรงกับวันเสาร์ด้วยนะครับ เรามาช้า เพราะเรามัวแต่เปื่อยอยู่ ไปวัดภูมินทร์บ้าง เดี๋ยวแวะตรงนั้นบ้าง เดี๋ยวแวะตรงนี้บ้าง ก็เลยมาช้านะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรากางเต็นท์แป๊บเดียว เพราะของแคมป์เราไม่เยอะ เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ต่อเลยฮะ บ๊ายบุยหลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จนะครับ ก็มาเตรียมกับข้าวครับ อันนี้เป็นชาบูมื้อเย็นเนี่ยนะฮะ ที่ไม่ได้ถ่ายตอนกางเต็นท์เพราะว่ามันมืดแล้วครับทุกคน มันมองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้ว ตั้งกล้องก็มองไม่ค่อยเห็น ต้องเอาไฟส่องช่วยนะครับ นี่ก็ได้เวลารีแลกซ์ของเรานะครับ หลังจากเดินทางมาทั้งวันนะครับทุกคน ก็เลยพักผ่อนนะครับสวัสดีครับทุกคน เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมตอนขึ้นมา ร้อยสิบซีซีนะ ทริปนี้รถเล็ก ใบชา สงสารนะ แต่ทำได้ สนุกมากเลย มีเข็นบ้าง <laughs> มันดูของหนัก แต่ถ้าไม่มีสัมภาระเนี่ย สองคนซ้อนสบายครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นไปห้วยโทนต่อ เดี๋ยวเลาะดูให้หมดเลยว่าแถวนี้มีตรงไหนสวยบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดู วันนี้ก็ขอเสพบรรยากาศแล้วก็นั่งกินข้าวนะครับ เราเจอกันตอนเช้าทุกคน ไป ฝันดีครับ สวัสดีตอนเช้าให้ทุกคน นี่แปดโมงแล้ว ตื่นสายวันนี้ เดี๋ยวไปเก็บฟุตเทจสวยๆ มุมสูงให้ดูนะจ๊ะ เฮ้ย อากาศเย็น บอกเลย เดี๋ยวถอดกระเป๋าก่อน ขับรถเปล่าไป ทางโหดร้ายเหลือเกิน สำหรับเจ้าใบชานะ เฮ้ย บรรยากาศตอนเช้าก็สดชื่นนะ แต่ตรงนี้แดดเริ่มแก่แล้ว มัน ต้องไปดูตรงนู้นน่าจะสวยเดี๋ยวค่อยไปถ่ายตรงนู้นดู หลังจากที่เราขับรถออกมาจากลานกลางเต็นท์นะครับ วันนี้คือวันที่สองของเรานะ เราก็ไปหาเก็บภาพมุมสูงให้ทุกคนได้ดูนะครับ กับบรรยากาศดีๆตอนเช้าๆนะ ว่าที่นี่มันจะสวยแค่ไหนนะทุกคน ไปกันเลยครับกับเส้นทางที่สุดยอด
In the depth of my heart, a flame burns bright, a passion that won't depart, a love that takes flight. My heart sings a song of joy and delight, a melody that's not wrong, a harmony that's right. The stars shine above, a guiding light, a path that I must love, a journey that's bright.
ตอนนี้เราก็มานั่งดื่มกาแฟ ที่ห้วยโทนคอฟฟี่ฟาร์มนะครับ ที่นี่ คุณจะได้วิวแบบ โคตรดี ดีมาก คือขึ้นมาเนี่ยมันมันยากพอสมควรนะ แต่หน้าหน้าหน้าแล้งเนี่ย มันขึ้นง่ายอยู่ แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยเอาเรื่อง แต่ก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่ามันยังมีทางปูนคอนกรีตที่แบบเป็นสองเส้นอ่ะ ปูนแบบประหยัดอ่ะ ขึ้นมาได้เรื่อยๆอยู่ นี่ Super Cub ก็ขึ้นมาได้สบาย รถอะไรก็ขึ้นมาได้ แล้วถ้ายิ่งคุณขับ โฟร์ wheel นะ ไม่ก็พวก enduro จ๋าๆนะ หมูกรุบ ที่เนี่ยหมายว่าไม่ยากมาก แต่ถ้าเส้นอื่นที่เขามาจัดงานน่าน enduro นี่ผมไม่รู้นะ อันนั้น hard enduro แล้ว แต่ทางนี้โอเคมาก แล้วก็วิวสวยมากเลยแบบ โอ้โห สุดๆ แล้วก็มีเจ้า หมาน้อย มาเล่นด้วย นี่ อร่อยเลย คันคันอยู่เลิกคันเลย <laughs> ตรงบรรยากาศเหรอ มองกล้อง ดารานำ
เธอลองไม่ให้ดิ
ทำหน้าทำตา นุเออใครจะให้นะ ทำไง นั่งรอเลย ต้องนั่งรอเลยเหรอ นะ ทำไมเธอฉลาดขนาดนี้ ไม่ดุล
อืม
ขันหู
หลังจากที่เราขึ้นมาที่ห้วยโทนนะครับกินกาแฟเสร็จเรียบร้อยก็เดินทางกลับที่พักก็คือบ้านห้วยหมีนะฮะทุกคนเรานอนกันสองคืนนะครับคืนนี้คือคืนที่สองนะครับ บอกได้เลยว่าคืนนี้เป็นลานแคมป์ที่
อืม
สวยมากสวยกว่าคืนแรกอีกสำหรับผมนะ ที่บินโดรนให้ดูนะทุกคนสุดยอด แล้วก็จุดจุดเนี้ยเป็นนาขั้นบันไดของห้วยโทนนะ จะบอกว่ามันเป็นจุดที่สวยมากอีกจุดหนึ่งนะครับใครที่มาห้วยหมีต้องแวะขึ้นมาห้วยโทนด้วยนะ มันจะได้เจอวิวสวยๆแบบนี้ทุกคนดูสิ หลังจากที่เดินทางมาจากบ้านห้วยโทนนะครับเราก็มาแวะที่สะพานโอโซนกันต่อนะครับที่นี่มีตลาดนัดนะครับเรียกว่าถนนคนเดินน่านนะทุกคน บรรยากาศดีมากแล้วก็ทุกคนใช้ชีวิตแบบ slow life จัดเลยสุดยอด เราจะเติมเสบียงกันตรงนี้นะครับก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนลานกางเต็นท์อีกคืนหนึ่งนะครับชมบรรยากาศกันครับว่าที่นี่จะชิลแค่ไหน
いつもより早く目覚めた morning。いつもより。
ที่นี่ผมให้ชื่อว่า ลานชมดาวแล้วกันนะครับ บ้านห้วยหมีลานชมดาว คือที่นี่เป็นที่ที่ สวยมากนะครับ มันมองเห็นสามร้อยหกสิบองศาเลยนะฮะ ถ้าบ้านห้วยหมีหนึ่ง จะมองไม่สวยเท่าตรงนี้และตอนเช้าฝั่งนู้นจะมีทะเลหมอกนะครับแล้วเราจะเห็นภูเขาตั้งแต่นู่น สุดนู่นจนถึงห้วยโทนที่เราขึ้นไปวันนี้นะครับ สวยมาก พี่เขายังไม่ตั้งชื่อเพราะว่าเพิ่งเปิดร้านนี้มาและเขากำลังจะปรับหน้าดินให้เสมอกันมากขึ้นนะครับ ผมให้ชื่อว่า ลานชมดาวบ้านห้วยหมี สวยมากครับทุกคนวู้
อืม
สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ วันนี้น่าจะวันที่สามสิบธันวาคม หก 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 เจ็ด ยังไม่หกแปด ยังก็ยังอยู่บ้านห้วยหมีอยู่นะครับ ลานกลางเต็นท์ที่ผมอยู่ตอนเนี้ย คือลานกลางเต็นท์ไม่มีชื่อนะ แต่คุณจะเห็นทะเลหมอกตรงนู้นอ่ะ แต่ถ้าลานกลางเต็นท์บ้านหมีบ้านฮีหนึ่งอ่ะ คุณจะไม่เห็นทะเลหมอกมันอยู่อยู่นู่น คืนแรกที่ผมมาก็ไปอยู่ที่นู่นแหละ คืนสองที่ย้ายมานี่คือขับรถเลาะดู แล้วมีตรงนี้แหละโอเคสุดนะครับ เป็นลานกลางเต็นท์ที่ไม่มีชื่อนะ เจ้าของลานยังไม่ตั้งชื่อเลย แต่ผมจะเรียกว่าลานชมดาวบ้านห้วยหมี บ้านห้วยหมีแล้วกัน เพราะดาวตรงนี้มันชัดเจนมาก แล้วก็มีทะเลหมอกให้ดูนะครับ เช้าก็ดริปกาแฟ ร้านนี้มีห้องน้ำนะ คืนละร้อยห้าสิบบาท ร้านแรกเลย มันยังไม่มีชื่อ ถ้าขับเข้ามาเนี่ย มันจะมีทางขึ้นมาแบบ
ข้างๆกับอะไรอะสะเมี่ยงอะไรสักอย่างเนี่ย
อืมนั่นแหละ สำเมียงอ่ะ มันขับขึ้นมาหน่อยเนี่ยจะมีโบสถ์คริสต์อยู่
มันมีหลักกิโล มีหลักกิโลอยู่ข้างหน้า
อ่า ไอหลักกิโลนั้นแหละ ถ้ามีทางแยกเลี้ยวขึ้นมา เลี้ยวมาเลย ไม่ต้องไปถึงห้วย บ้านห้วยฮีหนึ่ง
อะไรห้วยหมีหนึ่ง
เอ่อ บ้านห้วยหมี บ้านห้วยหมีหนึ่ง เมากาแฟแล้วตอนเช้า นะครับ เดี๋ยวเราก็จะรีบเก็บ แล้ววันนี้เราจะเดินทางไปภูชีฟ้ากัน โอ้ยยาวๆ ทริปนี้เดือดมาก อยู่กันน่าจะสิบวันน่ะ นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนออกเดินทางเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆ อีกรอบหนึ่งแล้วกัน เมื่อเช้าก็บินโดรนไปให้รอบหนึ่งแล้ว ภาพมุมสูงน่าจะถูกใจนะจ๊ะ โอเคครับเพื่อนๆ ไป ไปชิล feel good กันต่อ ครับเพื่อนๆ ต่อไปเราก็จะเดินทางไปกันต่อที่ ภูชี้ฟ้านะ แต่ไม่รู้ผมจะไปถึงหรือเปล่านะวันเนี้ย แต่ก็ค่อยๆไป บ้านห้วยหมีลานชมดาวที่นี่นะ ถือว่าเงียบที่สุด ในบริเวณนี้นะ เพราะยังไม่มีใครรู้จักกันเท่าไหร่ นะครับ เราก็บังเอิญมาเจอเหมือนกัน ที่นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ห้องน้ำสะอาดมาก ใครที่มาบ้านห้วยหมีถ้าไม่อยากขึ้นลานหนึ่ง ค่อยๆทอนลงมาไม่ต้องขึ้นสุดไปลานหนึ่ง ลองดูแถวเนี้ยขึ้นมาลานหนึ่งลานสองเนี่ย สนใจตรงไหนหนึ่งหรือสองเนี่ย สวยทั้งสองที่นะ โอเค เดี๋ยวออกเดินทางกันครับไป
อี พี ที่สองกับจังหวัดเชียงรายจะเป็นยังไงและสนุกแค่ไหนไปกันต่อเลยครับไปวู้
<laughs>